อีกหนึ่งเซตภาพที่แฟนๆ นะคะ ทั้งไทยและต่างแดนกดไลค์กดแชร์กันกระหึ่มค่ะ ก็คือช็อตที่ลิซ่าและลิสานะคะ สมาชิกชาวไทยของเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK และหนุ่มวีจากบอยแบนด์วง BTS ได้โพสต์ภาพภายในเครื่องบินส่วนตัว ที่เป็นพาหนะพาทั้งลิซ่า V BTS แล้วก็พัคโบกอม พระเอกยิ้มละมุนคนดัง ลัดฟ้าจากเกาหลีใต้สู่มหานครปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อเตรียมเข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์เปิดคอลเลกชันเสื้อผ้าบุรุษของแบรนด์ Celine ค่ะ ในวันอาทิตย์นี้นะคะ ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ก็แน่นอนนะคะว่างานนี้แฮชแท็กต้อนรับทั้ง สาม คนสู่ปารีสกำลังฮอตกระหึ่มเทรนด์ทวิตเตอร์ทั่วโลก หลังออกเดินทางเมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ หลายคนยังจับตากันหนักมากเลยเพราะการได้ลิซ่า V BTS และพัคโบกอม เข้าร่วมงานเดียวกันนี้ถือเป็นการได้ตัวท็อปของทั้งฝั่งวงการเพลง K-ป๊อป และวงการบันเทิงเกาหลีมาไว้ในงานเดียวค่ะ ก็เรียกว่าแฟนๆ นะคะ รอติดตามความเคลื่อนไหวของสามสาว แล้วก็หนุ่มสุดฮอตแก๊งนี้กันกับอีเวนต์ของ Celine กันแทบไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห เห็นภาพแล้วฟินเลยอ่ะ อยากจะแทรกตัวขึ้นไปนั่งบนเจ็ตอันนั้น ระหว่างนี่เลยนะโบกอมอยู่ทางนี้
เออ โอ้โห
วีอยู่ทางนี้ ลิซ่าอยู่ตรงนี้
เอออ่ะอ่ะอย่าฝันเอาแท็กซี่เมื่อวานเมื่อคืนให้รอดก่อนนะ
อ้าวจ้าจ้า